อาเซียนแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ต้องเอาเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วเอาทุกเรื่อง และคุณนายมุกดาเที่ยงธรรม ที่เคารพอย่างสูง
กรของชาวอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ
หัวหน้าส่วนราชการอีกหลาย ๆ กระทรวง
พนักท่านจองชัยเที่ยงธรรม
กรในการลดต้นทุน เพิ่มปริมาณและยกระดับ
เซียนทุกท่านครับ แล้ววันนี้จังหวัดสุพรรณบุรีโดย หลาย ๆ หน่วยงาน ได้ร่วมกันทำงานอย่างเหน็ดเจ็ด เราทราบดีอยู่ว่า อาเซียนแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ต้องเอาเศรษฐกิจอย่างเดียว
นะครับลำบากนิดนึงครับ
ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ
ลงทะเบียนรับกิ่งพันธุ์ทางนี้นะคะ พี่เอาดูด้วยนะว่าเขาลง
เดี๋ยวมันมีนี่ด้วย
<laughs>